โอเคครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยผมขอสู่เกม Hero of the Earth นะผมกับ การเปิดกล่องปีใหม่ครับผมเรามาเปิด ประมาณ เกือบกลางๆครับผมวันนี้นะผมวันเสาร์ที่7นะฮะซึ่งจะบอกวันที่12เราจะไม่เปิดตอนท้ายนะผม silver ครับผมเก็บมาได้แค่ 2,000 กว่าเองนะผม แต่ว่าไอ้สองนี้ครับผม ตังค์ทั้งหมดที่ใช้ผ่านตังค์ทั้งหมดที่ใช้บอกก่อน 1,350 บาท เย็ดแม่โคตรเยอะ แล้วมีงบอยู่แค่ 7,000 GC นะฮะ ครับผมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าไอ้เฮียแม่งก็เท่ากับตอนกูเปิดบิงโกซื้อใหม่เลยนี่ว่าผมเดี๋ยวเรามาอันนี้ก่อนนะครับผมยังไม่รู้ว่าได้หาเหวอะไรบ้างฮะอ่ะ ไปที่สินค้าจิบเอ้ยไม่ใช่แท็กพิเศษฮะ นี่ผม เพื่อกล่องสมบัติ3กล่องที่มีอวตารทุกตัวยกเว้น EA ครับผมปะ โดยอะไรเราใช้แค่4กล่องผมเราจะวิเคราะห์ไปทีละกล่องทีละกล่องกันเลยนะฮะเราจะไม่เอามารวมกัน
You're lucky to get this while it's still on sale. Enjoy!
มา อันนี้เราไม่เอาอะไรมากครับผมเดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อนนะฮะ มันเราก็ได้แค่ตัวละครเท่านั้นนะฮะ ไอ้เหี้ยโคตรช้า
You're lucky to get this while it's still on sale.
เร็ว
Enjoy!
เรียบร้อย แล้วผมต่อไปฮะ โอ้ยช้า
You're lucky to get this while it's still on sale. Enjoy!
อ๋ออีกอย่างนะผมสำหรับ Hon อวตารฮะเดี๋ยวผมรอก่อนว่า ถ้าเปิดครั้งนี้แล้วได้อวตาร
Never pass up a good deal. That's what I always say.
อะไรดีๆนะ ผมเดี๋ยวจะมาทำให้นะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูเลย โอเคครับผมหมดแล้วฮะเราจะไปต่อกัน โอ้ยไม่ใช
See you again soon.
่
Ah, it's you again. What can I do for you?
เราจะมาที่ผมคอง เกอร์ เป็นกล่องนะครับผมซื้อเพื่อรับสมบัติ1กล่องที่มีอวตารสุดหายาก1ตัว เหรอ จาก Limited Edition EA Pink ข้าม Go Edition และ Edition และ Ultimate นะฮะ เราจะซื้อได้แค่5อันเท่านั้นนะผมไปลุยกันเลย400นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเช็คราคากันนะผมใครที่รู้ตัวอะไรก็บอกมา ได้นะครับผมว่าตัวไหนคุ้มหรือตัวไหนสุดห่วยหรือตัวไหนนะฮะ สามารถพูดออกมาได้คอมเมนต์บอกมาบอกกันได้ผม
Ooh, now that will be a purchase you'll never regret.
เพราะบางทีผมก็ไม่ ได้รู้อะไรลึกขนาดนั้นนะฮะ ป๊อกอามาดานโอ้ย นำทางมาก็สั่นเร็วแล้ว 2,000 GC นะฮะ คุณลองคิดดูนะครับผม 2,000 GC ต้องได้โคตรจะคุ้มอ่ะ
Ooh, now that will be a purchase you'll never regret.
ไอ้ อ่ะเป็นอวตารแข้งเดี๋ยวเราไปดูราคากันฮะ โอ้ย ทำไม เอาแค่คุ้มกับราคามันก็โอเค แล้วนะ
Ooh, now that will be a purchase you'll never regret.
อะไรเนี่ย แข้ง วาเดน แล้วก็ อามาดอนเดี๋ยว3ตัวแล้ว จำไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปเช็คราคากันนะฮะ เอ้ยได้โปรดเถอะ
Ooh, now that will be a purchase you'll never regret.
โมนาด4ตัว นะผม กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ ไปเราจะไปต่อกล่อง1,100เย็ดแม่
You're lucky to get this while it's still on sale.
ขอที่มันคุ้มๆได้ไหม
Enjoy!
What the fuck 5อ่ะไปเช็คราคากันเลยดีกว่าครับผม แรกปิงป๊อกนะฮะไม่ต้องเช็คครับผมอีกตัวหนึ่งแข้งนะฮะผม รายชื่อวิเกล ฮีโร่ที่ซื้อแล้ว แป๊บหนึ่งดิ K L นี่ไง ราคา Holiday 420 คุ้มจากราคามัน1นะฮะคุ้มอันนี้คือคุ้มจากราคามา20ไปผมไปต่อตัวที่2นะฮะ ขี้เกียจ โอ้ขี้เกียจนั่งเช็คราคาวะ จะมาเช็คตอนท้ายให้ดีกว่าไหมอะ เอาที่จำได้ก่อนนะกัน โมนาดลูน่ามั้งไอเฮียถ้าจำไม่ผิดไอเฮียเดี๋ยวเอาเฮ้ยตัวใหญ่ ลูน่า โมนาดนี่ มีเฉพาะในป๊อกนั้นมันเป็นอวตารหายากเหรอฮะ
Let's bring hope to our allies.
อันนี้ ไม่แน่ใจนะฮะใครที่รู้ข้อมูลก็บอกหน่อยก็ได้บอกกันได้ครับผม แล้วต่อไปครับผมVision Hack นะฮะ โยชิซื้อแล้วสิ อ่ะช่างก่อนนะผมเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมไปนั่งคำนวณ ราคาแล้วก็ตัดมาให้ดูนะฮะ ครับผมไป เดี๋ยวผมจะมาบอกตอนท้ายคลิปนะผมเดี๋ยวจะตัดไปแล้วไปคำนวณกันฮะไปเลยกันเลยผมเพิ่มการเสียเวลาคลิป let's go เพื่อ ซื้อเพื่อรับกล่องสมบัติ4กล่องที่มีอวตารทั่วไปและหายากรวมถึงตัว
You're lucky to get this while it's still on sale.
Limited ครับผมมี4ตัวใช่ไหม
Enjoy!
ครับผมลุยกันเลย 1 2 3 4เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวรู้ร่างอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้พูดจริงไม่เคยไม่รู้นะฮะไอตัวด้านซ้ายนี่รู้อยู่ไอตรงนี้รู้อยู่นะผมไอสองตัวนี้ผมไม่รู้ ว่าราคามันดีหรือเปล่า Easter egg เฮ้ยน่าจะหายากทุย เอาผมมาฮะลุยกันต่อเลยครับผม Let's go เดี๋ยวผมจะไปหานั่งเช็คราคาเลยนะฮะLimited Edition
Never pass up a good deal. That's what I always say.
Limited Edition หิมะโปรยปลายกด เอ้ย1 2 3 4ไอตัวเนี้ย จะเอาไงดีวะ เดี๋ยวไปคำนวณตอนท้ายฮะ ไปลุยกันเลย Let's go
You're lucky to get this while it's still on sale.
ไป
Joy.
1 2 3 4โอ้โห ไออันนี้กับอันเนี้ย ไอ้เหี้ยไอสองตัวนี้ยังพอว่าไอตัวนี้ไม่เคยเห็นไอตัวนี้ เคยเห็นอยู่ เอาผมไปอีกสองกล่องสุดท้ายฮะลุยเลย ขออวตาร limited 4ตัวเฮ้ยมันจะเป็นอะไรที่คุ้มมากเลย แบบที่กูไม่เคยเห็นเลย4ตัว
You're lucky to get this while it's still on sale.
ไป
Enjoy.
1เอ้ยไม่เคยเห็น2เอ้ยเคย3เออเคย4เออ ไม่ โอ้ยกล่องสุดท้ายครับผมไป ได้เวลาจบสิ้นนะผมของความจริงของข้าพเจ้าเองเนี่ยแหละฮะ และผมกล่องสุดท้ายนะผมเราจะ รอให้มันมีแสงตกลงมานะฮะเดี๋ยวเราจะค่อยเปิดกัน นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะผม ว่า
Never pass up a good deal.
มันจะเป็นยัง ไงนะฮะ
That's what I always say.
1 2เขย่ามามึงเขย่า มึงเขย่าสิเอ้ยนี่แหละกด1 2 3 4ไม่ โอ้ ตายแล้ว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  โอ้ย เจ๊งโบเนี่ย ยังไงดีวะ โอ้ย จะพูดไงดีวะเนี่ย ขี้เกียจ
See you again soon.
โอ้
Come in, come in.
จะแนะนำให้เปิดดีไหมล่ะ จะแนะนำมันดีป่ะวะเอ้ยเดี๋ยวน้ำตก Easter egg ครับผมแป๊บนึง Easter กูเห็น Easter egg ผิดเหรอ โอ้เขาบอกเป็นอวตารหายากสัสๆครับผมนี่ ซึ่งกูไม่ได้นะฮะ โคนอสโอ้โห มันก็มีขายอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้ยจะบ้าตาย ไม่เอาอวตารขายแล้วไม่กู จะไม่ขายสิ เอ้ย เห็นแล้วปวดจิตอนาถใจ เราจะมานั่งเช็คอวตารที่ซื้อแล้วนะฮะ อันดับแรกไอตัวนี้นะผม390ไม่ได้คุ้มเลย อันที่สองนะผม390เหมือนกันไอ้เหี้ย โอ้ถ้าได้ร่างนี้มันจะดีกว่าอีกไหม390เช่นกันโอ้ย บอกคำเดียวไม่คุ้ม เห็นจากสภาพแล้ว อันนี้420ก็ได้ มันยังโอเคอยู่420เนี่ยโอเค แต่มึงมาเลย390 บาทเลยครับ ถามว่า โอเคครับผมเดี๋ยวผมคำนวณราคาหมดนะฮะเอาจริงก็ผมเปิดกล่องพวกนี้นะฮะคุณไม่มีสิทธิ์เจ๊งใดๆทั้งสิ้นนะครับผม กูไว้เรื่องกูไม่ได้อวตารดีๆเองแหละฮะ คุณได้อวตารเกินราคาแน่นอนนะฮะอันนี้แน่นอนยังไงคุณก็ได้อวตารเกินราคาแน่นอนเมื่อกี้ผม400ฮะ300 300ผมก็เป็น600ฮะ ก็ประมาณสัก4 4 16ก็ 1,600แล้วผมก็ได้กำไรมา 1,000 บาทนะครับ เพราะเมื่อกี้ก็390 390ใช่ไหมมันก็จะได้กำไรมาเกินอยู่นะเกินนะฮะ คุณจะได้กำไรเกินมาจากที่คุณเปิดนะครับผม ซึ่งทุกกล่องนะคุณจะได้กำไรจากเกินจาก ที่คุณเปิดแน่นอนอยู่แล้วผมเพราะว่า มันจะอัดแต่อวตารแบบเขาเรียกว่าไงดีๆนะครับผมมาให้ ทุกท่านได้รับประแดกกันนะผมแล้วก็จะเจ๊งไปตามๆหมดนะทุย เอาเป็นว่าครับผมแต่ใครที่อยากดูบิงโกะครับผม ของแผ่นนี้ คอมเมนต์มา งบจะอยู่ที่ 550คอมเมนต์มาครับผม เดี๋ยวจะดูก่อน ถ้าคอมเมนต์มันต้องการให้เปิดก็ เดี๋ยวจะเปิดให้ครับผมภายในน่าจะอาทิตย์หน้านะครับผม เพราะว่าอาทิตย์นี้เดี๋ยวไม่รู้วันอาทิตย์นี้แล้วผม โอ้ตอนนี้นะผมคือกำลังหา Easter egg อยู่นะฮะ เนี่ย แป๊บหนึ่งนะผม Easter egg นะฮะอ๋อ Easter กูเขียนผิดเหรอ EAT Easter ไม่ใช่ดิ D D E R D O ไอ้เหี้ย โอ้ย ช่างมันนะ เอาเป็นว่าใครที่รู้ราคาอันนี้คือผมรู้จริงๆนะ Easter Egg Devourer ใครที่รู้ราคาหรือคิดว่าตัวไหนมันคุ้มที่สุดนะผม คอมเมนต์มาบอกได้นะผม เดี๋ยวผมจะดูไล่กลับไปดูอวตารผมเดี๋ยวจะจดเดี๋ยวมาทำ Hon อวตารให้ดูกันนะผม โอเค โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมใครชอบมันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผม เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ see you again next time ไปแล้วผม บ๊ายบาย